มีไฟล์ PDF แบบนี้ อยากจะดึงข้อมูลเข้าเอาไว้ใน Excel ทำยังไงให้มันเร็ว เรามาดูว่าตัวไฟล์ PDF ของเราหน้าตายังไงก่อนนะครับ ก็เป็นไฟล์ PDF ของค่าใช้จ่าย มีทั้งหมด 6 หน้า ตอนนี้เลยอยากจะเอาข้อมูลเนี้ยเข้าใน Excel ดูซิว่าเราทำยังไงให้มันเร็วที่สุด ผมก็ปิดไฟล์ PDF ตัวนี้ไปเลยนะครับปั๊บแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟล์ Excel เปล่าๆขึ้นมา 1 ไฟล์แบบนี้ แล้วก็เปิดไฟล์ blank ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปเมนูชื่อ Data นะครับ แล้วก็ไป Get Data แล้วก็ไปบอกว่า From File แล้วก็เลือกไฟล์ PDF นะครับ ฟีเจอร์นี้เราเรียกว่าการใช้ Power Query นะครับ เอาละนะครับ เราก็ browse ไปหาไฟล์ที่เราต้องการ ไฟล์เราอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปนี้ ผมวางไว้ไฟล์ที่ชื่อ get data from PDF นี่นะครับ เป็นไฟล์ของเรา คลิกชื่อไฟล์ จากนั้นก็กด import เข้ามาเลยครับ Power Query ก็จะทำการดึงข้อมูลที่มีนะครับ เขาก็ไปเจอว่ามีข้อมูล เขาก็พยายามจะสร้าง Data ให้เป็นลักษณะ 2 แบบก็คือ 1 เป็นรูปแบบ Table และอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหมือนกับเป็นชีตนะครับ เหมือนกับในชีต Excel ทั่วๆไปนะครับในนี้เราใช้แบบเป็น Table เลยนะครับ เพราะมันจะได้ข้อมูลมาครบเลยในทีเดียว จากนั้นก็กด Transform Data ครับแบบนี้ เราก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้ แล้วก็สังเกตนิดนึงว่าตัวคอลัมน์นี้ของเราครับ มันไปรวมเอาตัว branch code กับ branch name ไว้ด้วยกันนะครับ ผมก็อยากจะแยกคอลัมน์นี้ออกจากกันไว้แล้วผมก็ไปที่เมนูชื่อ split column นะครับ แล้วบอกว่า split ด้วย delimiter ใช้แบบ space ก็คือใช้ช่องว่างระหว่างรหัสกับชื่อนะครับ จากนั้นก็บอกว่าให้มันแยกเฉพาะตัวที่เป็น delimiter ที่อยู่ซ้ายมือสุดเท่านั้น กดโอเคแบบนี้ เราก็ได้ข้อมูลออกมาเป็น 2 คอลัมน์นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับ อันนี้เป็น branch code ก็เปลี่ยนไปไม่ต้องมีเลข1ตัวนี้ก็เป็น branch name ก็พิมพ์ไปครับ branch branch name นี่คอลัมน์นี้ไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ remove ทิ้งได้เลยครับ remove คอลัมน์นี้ทิ้งไป เราก็จะได้ data เป็นรูปแบบ Excel แบบนี้นะครับ แต่อยู่ในรูปของ Power Query อยู่นะ เอาข้อมูลไปใช้ได้เลย ด้วยการ export ข้อมูลออกไป ก็ load to นะครับ ก็บอกว่า load to ที่นี่ แล้วก็ไปรูปแบบ table แล้วกันนะครับ แล้วก็บอกว่าวางไว้ที่ A1 ตรงนี้แหละ กดโอเคเลยปั๊บแบบนี้ เราก็จะได้ไฟล์มาหน้าตาแบบนี้เลย เป็น branch code branch name แล้วก็ account code แล้วก็ account group account code แล้วก็ชื่อรายการค่าใช้จ่าย แล้วก็วันที่ แล้วก็ target และ actual ซึ่งเป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน PDF นั่นเอง ก็เรียบร้อยนะครับ งานก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่พยายามจะดึงข้อมูลจาก PDF อยู่ ลองหันมาใช้ Power Query ดูนะครับ Power Query ไม่ได้ยากเลย แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับทำงานกับข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามดูเทคนิคดีๆ อื่นต่อไปนะครับของ Power Query นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ